อะไรก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอันวริสากับเกม The Sims 4 นั่นเอง เย้และในวันนี้นะคะ เราอยู่กับ challenge ฆ่าทุกคนในเมืองนะคะ ซึ่งอันเนี่ยเคยทำมาแล้วนะคะกับ challenge นี้เนาะแต่จะเป็นคนละเมืองนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาในเมืองของคอนโดคนใจของเรานั่นเองค่ะ และพิเศษกว่านั้นนะคะ ก็คือเรามาในตัวแทนของแจสมินนั่นเองค่ะ ซึ่งเนี่ยห้องที่แจสมินอยู่นะคะ ก็จะเป็นคอนโดนั่นเองค่ะ เราก็จะมาฆ่าคนนะคะในคอนโดกัน คือจะฆ่าทุกคนเลยนะ ที่อยู่ในคอนโดเมืองนี้นะคะมาเคาะประตูเลยจ้า และนี่ค่ะ แม่สาวคนแรกของเรานะคะ สวัสดีค่ะคุณ อยู่คอนโดข้างๆกันเลยนะคะเนี่ยนี่แหละตายซะ ขอโทษทีนะ พอดีว่าเมื่อคืนเนี่ยคุณเสียงดังมากไปหน่อยนะอ้าวว่าไงเพื่อนหวัดดีนะยมทูต <laughs> เป็นเพื่อนกับยมทูตตอนไหนโอ้ยแล้วผู้ชายเขาออกมาว่าผู้ชายเขาออกมาว่าโอ้ยบังอาจเด็กนะ คิดว่าตัวเองมีคู่แล้วจะเสียงดังยังไงก็ได้อย่างนั้นน่ะหรอ ฉันพักอยู่ห้องข้างๆเนี่ย ไม่รู้จักเกรงใจกันบ้างเลยนะ แกก็เหมือนกัน แกก็ต้องตายไปกับแฟนแกนั่นแหละ นี่แน่โอ้โห บทยั่วๆไปเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปที่คอนโดต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะคอนโดคนใจต่อไปนะคะ สวัสดีนะคะ คุณยาย ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยคุณยายอยู่คนเดียวเหรอคะ รู้ไหมเนี่ยว่ามันไม่ปลอดภัยเลยอะทำไมคุณผู้ชายถึงปล่อยให้คุณยายอยู่คนเดียวได้เหรอเนี่ยนี่แน่บอกแล้วไงว่ามันไม่ปลอดภัย โอ้โห ใช่ไม่ปลอดภัยเพราะแกมาเนี่ยแหละจัสมินโอ้โหเถื่อนมากเนี่ยเราดูเหมือนว่าข้างในนะคะ จะไม่มีคนอยู่แน่เลยอะ่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลา 10:25 เนาะ โอ้เขาก็ไปทำงานกันหมดอะ่ะคุณผู้ชม อ้าวว่าไงคุณยมทูตเจอกันอีกแล้วนะ <laughs> โอ้เนี่ยเห็นปะมันมีชั้นเดียวผู้ชายไม่อยู่ และคอนโดนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะอยู่กันครบเลยนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตาสุดๆมันนี่อ้าวผู้ชายเขาหนีเข้าคอนโดไปก่อนว่ะโอเคงั้นเราจัดการผู้หญิงก่อนก็ได้นะดิฉันอยากรู้มากเลยว่า ถ้าเราแบบว่าทำท่าแปลกๆในแบบว่าตึกเนี่ยมันจะได้ไหมอุ้ยได้คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะโอ้โหนี่มัน ทะลุเพดานไปแล้วหรือเปล่าคะนี้โอ้โห ขานี่ชี้ขึ้นฟ้าเลยนะคะ <laughs> โอ้ยตายแล้วเถื่อนมากเลยอ่ะอันนี้ทะลุไปชั้นล่างเลยไหมคะหรือว่ายังไงปะเดี๋ยวเราเข้าไปในคอนโดกันต่อเลยนะคะ ปล่อยผู้หญิงคนนี้แหกขาตรงนี้ไปนะคะเราเข้าไปจัดการผู้ชายอีก2คนก่อนดีกว่าโอ้ยแล้วเขาปล่อยให้เราเข้ามาแบบง่ายดายมากเลยนะคะหารู้ไหมว่าภัยอันตรายเนี่ยกำลังมาเยือน นี่นายกำลังทำอะไรอยู่ด่ะดูช่องอันวริสาเหรอโอ้ยอย่าไปดูเลยช่องนั้นอ่ะฆ่าแต่ซิมอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระจริงๆเลยอ่ะว่ายังไงนะเมื่อกี้บอกว่าพี่อันวริสาเนี่ยไร้สาระอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่จริงอ่ะคลิปพี่อันวริสานี่คือแบบมีสาระสุดๆตายซะ <laughs> ฆ่าเลยฆ่าแม่หมู มาหาว่าไม่มีไรสาระได้ยังไงคะไม่จริงดิฉันน่ะมีสาระสุดๆโอ้ตาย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 ส่วนแค่เนี่ยบังอาจนักนะทำไมไม่รู้จักปฏิเสธทำไมไม่รู้จักบอกไปว่าช่องพี่อันวริสาเนี่ยมีสาระมากๆโอ้ดังนั้นแกเนี่ยก็เตรียมตายเป็นลายถัดไปโอ้ยน่ารำคาญจริงๆเลยทำไมฉันต้องมาทำงานให้แกด้วยเนี่ยโอ้ยคุณยมทูตคะอย่าบ่นได้ไหมเนี่ยเอ้าว่าไงเพื่อนรัก <laughs> อยู่ดีๆก็มาคุยกันเฉยเลยวะฉันเพิ่งฆ่าคนในครอบครัวแกไปแกมาคุยดีกับฉันเฉยเลยอะนี่ดูช่องอันวริสาเหมือนกันหรอสนุกมากเลยใช่ไหมล่ะอ๋อก็สนุกดีอะนะแต่ตอนนี้ฉันปวดหลังจังเลยอะถ้าปวดหลังก็มาตรงนี้สิเดี๋ยวฉันจะนวดให้นะเดินมาเลยเดินมาเลยมานี่สิมาเอื้อ <laughs> โอ๊ยนวดหลังอะไรกันอะเธอจะหักคอฉันชัดๆเลยอะอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะฉันดูช่องอันวริสามาก่อนนะ <laughs> อุ๊ยอีนี่มันรู้ดีนะคะเนี่ยมันแอบดูมาก่อนนี่เองอะกูว่าแล้วเชียวทำไมดูทันท่านี้ได้อะโอ้ยโอเคไม่เป็นไรอะเดี๋ยวฉันจะจัดการแกด้วยท่าอื่นก็แล้วกันนะมันนี่เลยเดี๋ยวฉันจะทำให้แกเนี่ยอิ่มเอง <laughs> โอ้ นี่แน่จับแซนด์วิชยัดปากไปเลยนะคะสภาพตอนนี้ก็คือแบบว่าไม่ไหว ช่วยทำงานให้มันไวๆหน่อยได้ไหมคะคุณยมทูตเอ๊ะอีนี่นี่อย่ามาขี้บ่นได้ไหมเนี่ยโอ้น่ารำคาญจริงๆเลยงานฉันเยอะก็เพราะแกเนี่ย คอนโดนี้นะคะอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยตอนนี้กำลังลุ้นมากเลยว่าจะมีใครเนี่ยที่ฆ่าเรากลับไหมนะคุณผู้ชมเอ้ยเราสามารถเอาหอ <laughs> ไปกะดิฉันแบบว่าเรียกฮอมาทุ่มตึกเลยค่ะไม่ธรรมดาเลยจริงๆเรียกฮอมาได้ยังไงนี่คือแบบฮอทะลุเพดานลงมาเลยนะคะโหดมากส่วนคุณผู้ชายเนี่ยก็ตามไปอยู่กับคุณผู้หญิงกันแล้วกันนะเพราะว่าถ้าผู้หญิงไปอยู่คนเดียวเนี่ยก็น่าจะเหงาน่าดูเลยอ่ะในนรกเนี่ยโอ้ตามไปอยู่เอายังจะมาทิ้งถังขยะอีกโอ้ยโอ้ยโยมโอ้ย โยมอย่าทำแบบนี้สิโยมเราก็เป็นเพื่อนกันมานานไม่ใช่เหรอโอ๊ยนี่ ก็บอกให้หยุดยังไงล่ะโอ้อะไรกันก็ไม่รู้นะรู้จักกันมาต้องหลายบ้านหลายเมืองแล้วอะโอ้เจอกันมาตลอดทำไมยังจะมาทำกันแบบนี้แล้วเดี๋ยวนะคุณตำรวจ โอ้โหแฟชั่นคุณตำรวจนี้ดิฉันยอมใจจริงๆว่ะเอาจริงๆมาค่ะคุณผู้ชมคิดว่าดิฉันกลัวเหรอตำรวจมา2 คนแล้วยังไงคะนี้ก็ฆ่าต่อหน้าไปเลยสิคะเป็นไงล่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ ฉันก็ไม่เห็นอะไรเลยอะนะ <laughs> ไม่เห็นจริงๆเหรอนี่ไม่เห็นจริงเหรอถามจริง โอ้ย ตายจริงทำไมมันมีคนตายอยู่ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยโอ้ my god ช่างน่าเศร้าจริงๆเลยอ่ะโอ้ยตายละตายละตายละตำรวจคะจะไม่มาจับดิฉันจริงๆเหรอเอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้มีศพเพิ่มนี่นะเดี๋ยวเราต้องลงบันทึกก่อนนะ ศพเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองอะนะพยานเห็นหลักฐานไม่มี หลักฐานก็ไม่มีใครทำก็ไม่รู้อุ้ยใครทำก็ไม่รู้นะเนี่ย <laughs> อุ้ยตำรวจนี่คือแบบว่าสุดยอดมากเลยนะคะ
นี่แกก็ไอ้นั่นไงไอ้ผู้หญิงคนนั้นไงที่เป็นคนทำอ่ะ
โอ๊ยเงียบๆไปเดี๋ยวก็ตายหรอกเขากลัวเราฆ่านะคะมาค่ะห้องถัดไปนะคะแหม ทิ้งถังขยะไม่สนใจกันเลยนะ รู้จักหันมาต้อนรับกันบ้างสิคนอุตส่าห์มาเยี่ยมที่คอนโดเนี่ยเฮ้ยแล้วเขาร้องไห้เหรอเขาร้องไห้เหมือนเขาอกหักอ่ะเขาหัวใจแตกสลายแต่ว่าแก มีสามีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะนี่แน่ บังอาจนอกใจก็ต้องเจอแบบนี้แหละแต่ผู้ชายคนนี้นะคะเขาไม่อยู่ที่คอนโดคุณผู้ชมแต่เขาอยู่ข้างนอกเขาแบบเที่ยวเล่นอยู่นะคะดังนั้นก็ไหนๆก็เจอกันด้านนอกแล้วเนี่ยก็เตรียมตัวตายได้เลยนะคะเอาเดี๋ยวเราจะเดินไปไหนนั่นน่ะจะเดินไปไหน นี่ค่ะเขาเดินกลับมาให้เราฆ่าคุณผู้ชม <laughs> แล้วดิฉันเรียกรถมาค่ะแล้วก็ ตุ๊บโอ้โห ขับไปตรงนู้นนะคะแต่กระโดดกลับมาตรงนี้ได้โอ้ยเป็นไงล่ะระดับแจสมินแล้วอะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละค่ะอุ้ยตายแต่อุ้ยแล้วผู้ชายคนนี้ค่ะที่โดนผู้หญิงนอกใจไปอุ้ยแล้วเขาเศร้ามากเลยนะคะที่แบบว่าคุณผู้หญิงของเขาเนี่ยได้จากเขาไปนะคะอย่าไปเศร้าเลยค่ะเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะนอกใจคุณน่ะโอ้ดิฉันน่ะทำถูกแล้วแต่ถ้าคุณเศร้านักเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะสมทบให้คุณเองนะคะให้คุณเนี่ยได้ไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นก็แล้วกันนะเอ้ยก็เอาบันทายฉันไปกินเลยสิคะเอ้ยโอ้โห บันทายของเรานี่มีประโยชน์จริงๆแล้วผู้ชายคนนั้นคะอย่าเพิ่งเดินหนีไปไหนค่ะคุณก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในคอนโดคอนใจนะคะดังนั้นก็มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะมาให้แจสมินเนี่ยจัดการซะดีๆอุ้ยมาค่ะคนในเมืองนี้นะคะก็เตรียมตัวที่จะตายหมดทุกคนแล้วนะเหลือไม่กี่คนแล้วคุณผู้ชมเราต้องแบบเก็บให้หมดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีใครที่โหดไหมอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้ที่ฉันรอคนโหดโอ๊ยเดี๋ยวนะตำรวจอย่าสิคะอย่าจับแจสมินสิโอ้โหไม่จับกันมาตั้งนานนะคะอยู่ดีๆอยากจะจับก็จับแต่ว่าฉันเนี่ยแหกคุกได้ขอโทษทีนะคะ ไปลูกไปฆ่าให้ครบๆจะได้จบๆสักทีนะงานวันนี้เนี่ยจะได้เสร็จสักทีดิโอ้โห ตายละตายละตายละเอ้ย คุณตำรวจจะมายิงปืนทำไมอะคะ ก็แค่เล่นมวยปั้มกันเฉยๆอะค่ะ <laughs> เมื่อกี้เป็นท่ามวยปั้มนะคะ โอ้โห ตำรวจจับอีกแล้ว ตอนนี้น่าจะขาดอีกประมาณ2คนนะคะ จะมีผู้หญิง1คนเนาะ แล้วก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะ โอ้ คุณผู้ชมดูดิ ว่าเมืองนี้มันเถื่อนขนาดไหนอะโอ้โห ถือปืนมาด้วยล่ะเนี่ย ถือปืนมาด้วยเหรอเอ้ย แล้วอยู่ดีๆเราก็เจอว่ะ แต่เราก็ หา กัน จนเจอแล้ววิ่งไปไหนแล้วนั่น <laughs> วิ่งไปไหนแล้วอะกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมาให้ฉันฆ่าเดี๋ยวนี้แล้วกลับมาจริงด้วยคุณผู้ชมกลับมาจริงว่ะ กลับมาให้ฆ่าจริงๆอ้าวเมื่อกี้เธอเรียกฉันเหรอ ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าฉันจะเรียกแกมาตายยังไงล่ะ <laughs> โอ้ยตายละ แล้วเขากลับมาให้เราฆ่าด้วยอ่ะคุณผู้ชมสุดยอด และดูเหมือนว่าคุณลุงเขาจะกลับมาบ้านแล้วนะคะ นี่ไงนี่ไง คนสุดท้ายของเราคุณผู้ชมมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ มาทำให้ดิฉันเนี่ยประทับใจหน่อยได้ไหมอะด้วยการแบบป้องกันตัวเองหรือว่าฆ่าแจสมินกลับอะได้ไหมไม่ได้ โอ้โห เสียดายอะ โอ้ยไม่คอนเทนต์เลยอะอยากให้ซิมฆ่าเราคืนบ้างอะมันฮาดี <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับคนที่รอคอนเทนต์อื่นๆ ก็ดูคอนเทนต์เจ้าหญิงไปพลางๆก่อนเนาะเพราะว่าดิฉันกำลังแบบว่าทยอยทยอยทำอยู่นะคะอาจจะเป็นคลิปแบบยาวๆ แนวๆ100 วันเลยอะไรแบบนี้นะ มันใช้เวลานิดนึงนะและนี่ค่ะตำรวจของเราเป็นไงเล่นบาสคุณผู้ชมโอ้ ตำรวจเมืองซิมของเราอีกคนหนึ่งก็ร้องไห้กับการจากไปนะคะ สุดยอด